บันเทิง
เดอะสตาร์มาแววแววแววอ่ะใช่แล้วครับคุณผู้ชม คุณไม่ได้ฟังผิดหรอกครับ เพราะวันนี้เรามีข่าวข่าวของแปด teen idol จากเดอะสตาร์เก้ามาอัปเดตตามติดชีวิตเดอะสตาร์กันว่า วันวันหนึ่งเขาทำอะไร กินอะไร เมาอะไรกับใครกันบ้าง โดยวันนี้เราไปเกาะติดบรรยากาศการถ่ายทำรายการฮัลโหลวันหยุดที่จะออกอากาศในวันวิสาขบูชา วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ครับ เทปนี้พิเศษเวอร์เพราะตัวพ่ออย่างหนุ่มรุจศุภรุตและตัวแม่อย่างสาวแก้มมารับมือปะฉะดะกับบรรดาดาวดวงใหม่ทั้ง แปด ดวง วันนี้ แปด teen idol จากเดอะสตาร์เก้ามาเป็นแขกในรายการฮัลโหลวันหยุด ได้เจอพิธีกรเป็นพี่รุจและพี่แก้ม ถามตรงบองตรงกลัวป้า
ไม่ครับไม่กลัว กลัวผมไปแกล้งเขามากกว่า
ตื่นเต้นค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง
ไม่กลัวครับ <laughs> โดนแกล้งบ่อยครับ
รู้สึกดีมากกว่าครับที่แบบวันนี้ได้นั่งรถตู้มาครบแปดคนอะไรอย่างนี้
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้น
นี่เป็นสาเหตุที่ให้ผมเลือกนะครับ จากรูปลักษณ์ภายนอกก็เหมือนกันมากแล้ว
ครับผม
แล้วเวลาอยู่บนเวทีเขาก็จะมีการลีลาการร้อง
คือใช้พลัง
นี่อย่างนี้ครับ
ก็ฟังได้จากฉายาที่เรียกกันว่าคิงคองพาต้าคิงคองพาต้าคิงคองพาต้า
และแน่นอนว่าตอนนี้ทุกคนมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้ว แถมแนวเพลงยังหลากหลายตามบุคลิกของแต่ละคนด้วย feedback เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ
ดีค่ะก็ส่วนมากคนจะบอกว่าทำไมเสียงหวานจังเลยบนเวทีเสียงห้าวมาก
ชอบเพลงที่โปรดิวเซอร์คิดมาให้คือเพราะแล้วก็มันเป็นตัวตนของผมด้วยครับ
ค่อนข้างติดหูค่ะ คนจะเอาคำมาล้อเยอะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแบบคนจะชอบแบบล้อบองตงรักจุงเบยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเด็กเอาไปเต้น cover เราด้วย
ใจเขาอยากฟินเลย บอกองรักจุงเลย
อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบจุกของหัวใจ
ตอนนี้แต่ละคนชีวิตเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ยิ่งได้เป็นเดอะสตาร์แล้วโดยเฉพาะนายตั้มหายตื่นเต้นหรือยังครับ
โอเคครับ ก็มีคนให้กำลังใจเยอะ แล้วก็มีคนแสดงความยินดีมาเยอะเหมือนกัน ก็ขอบคุณมากๆครับ
ปกติก็แบบไม่ค่อยจะมีคนรู้จักเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีใครมาตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีคนรู้จักมากขึ้นแล้วแบบไปไหนก็จะมีแต่คนทักค่ะ
รู้สึกว่ามีงานเยอะขึ้นแล้วก็เหมือนแบบไม่ได้อยู่เฉยๆเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ก็จะมีงานมีมีงานมีไปโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใครที่อยากรู้ว่าเมื่อ แปด teen idol จากเดอะสตาร์เก้ามารวมตัวกันจะสนุกแค่ไหน ก็อย่าลืมติดตามชมรายการฮัลโหลวันหยุดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ทางช่อง เจ็ด สีเวลา แปดโมงเช้า แบงค์ทำบันเทิงขอเตือนไว้สำหรับคนที่เป็นสาวกเดอะสตาร์ขอบอกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะ จุ๊บจุ๊บ พลาดแล้วจะเสียใจนะจะบอกให้
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า
แบงค์ทันบันเทิง